ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็มาลงแนวทาง สูตรคำนวณของสลากกินแบ่งรัฐบาลในสูตรอมตะ 36 ตัวเลขประจำงวดวันที่ 16/6/68 ลงครั้งที่ 34 นะครับใน YouTube ช่อง we พารวยตรงนี้เช่นเดิมนะครับ ก็นำแนวทางมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคยนะครับ สูตรนี้ลงจนโทรศัพท์พังไป1เครื่องแล้วนะครับ <laughs> ตรงนี้ก็ต้องมาพิมพ์ในเครื่องใหม่นะครับ ตัวเลขในสูตรนี้ก็เป็นครั้งที่ 34 นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในสูตรนี้นะครับสำหรับช่อง we พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะจ๊ะสำหรับทางช่อง YouTube we พารวยของเราก็นำแนวทางตัวเลขมาให้ได้รับชมในหลายๆสูตร ก็มีทั้งเข้าและหลุดนะครับ ชื่นชอบในสูตรไหนก็เลือกนำสูตรนั้นไปใช้นะครับ หรือไม่ใช้ก็เข้ามารับชมรับฟังเสียงหล่อๆจากคนหล่อคนนี้ได้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาก็น่าจะชิเลนะครับ ที่เข้ามาฟัง <laughs> ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับทางช่องเราก็คิดคำนวณตัวเลขมาให้ได้รับชมนะครับ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของทุกเดือนนะครับ ก็นำแนวทางสูตรต่างๆมาให้ดูนะครับสำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็ได้รวบรวมนำตัวเลขมาให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นสถิติตัวเลขที่ดูเห็นตัวเลขนะครับว่าตัวเลขไหนที่มาบ่อยตัวเลขไหนที่ออกมาแบบสลับไปสลับมานะครับ ก็ตั้งแต่ตัวเลขนะครับ เลขดับก็ใช้หน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับ งวดก่อนออก 30987 ก็หน่วยบน 9 หน่วยล่าง 7 9บวก7เท่ากับ 16 ลงท้าย 6 ก็คือ 6 ดับ ผลปรากฏออก 35220 ก็ไม่มีเลข 6 นะครับ ก็35220ในงวดล่าสุดหน่วยบน2หน่วยล่าง0 2บวก0ก็เป็น2ก็เลข2ดับนะครับก็จะดับอยู่หรือไม่วันที่ 16/6/68 ก็ รอผลออกนะครับส่วนเลขวิ่งนะครับก็ร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับ3บวก9เท่ากับ12ก็เลข2ก็มา3 5 2แล้วก็20ก็มาบนล่างนะครับเลขวิ่ง งวดล่าสุด3 5 2ก็3บวก2เป็น5ลดแต้มเป็น4นะครับก็5 4จะมาบนล่างหรือไม่ก็รอลุ้นผล ก็มาว่ากันด้วยเรื่องสูตรอมตะนะครับก็จะใช้ หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนนะครับก็มาดู ทิศทางตัวเลขย้อนหลังนะครับดู ในส่วนนี้นะครับก็เป็น5บวก3ก็ได้8นะครับ ก็ นับเพิ่มเป็น9 0 1 2 3ถึง6ตัวเลขแล้วก็ เพิ่มจาก3ก็เป็นบรรทัดที่2ลงมาก็เป็น4 5 6 7 8 9นะครับก็เป็นสูตรง่ายๆจากนั้นก็นำมาประกบคู่นะครับแถวแรกแถว2ก็ ทำได้8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9 9 4 9 5 9 6 9 7ก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ก็ออก6 8 7 3 6นะครับก็มาทั้ง8 7แล้วก็3 6นะครับ ส่วนตัวเลขที่เป็นคู่โต๊ดที่มาบ่อยก็คู่ที่3ที่4แล้วก็รองลงมาก็เป็นคู่ที่5ที่6นะครับ ก็เข้าไปที่คู่ที่4นะครับ8 7นะครับ คู่โต๊ดนะครับก็คือภายใน3ตัวเลขนี้ก็จะมี2ตัวเลขนะครับก็จะเรียกว่าคู่โต๊ด3ตัวบน ก็ต่อไปก็นำหลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนก็เป็น6บวก7เท่ากับ13นะครับ ก็ ตรงนี้ก็เข้าไปคู่โต๊ดบนในคู่ที่4 7 2นะครับออกมาเบิ้ล7 2 7นะครับก็มา2 2 7ก็เข้าคู่ ชุดนะครับ2ตัวบน7 2สำหรับแนวทางตัวเลขก็ มีวิธีการคิดคำนวณให้ดูนะครับก็ ดูไปยาวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ต่อไปก็นำ2 6 2 2 7 8 5นำมาตั้งก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนเช่นเดิม ก็จะเป็น6บวก7เท่ากับ13ลงท้าย3เลข3จากนั้นก็นับเพิ่มเป็น4 5 6 7 8ครบ6ตัวเลขแล้วก็เลื่อนต่อจาก8ก็เป็น9 0 1 2 3 4ก็นับเพิ่มอย่างเดียวนะครับตรงนี้ก็เข้าไปที่6006นะครับ ส่วนคู่โต๊ดบนก็ไปเข้าคู่ที่5นะครับ8338ก็ออก388ก็มี8มี3นะครับ ส่วน2ล่างก็เข้าไปที่6006นะครับ ต่อไปก็นำ213 388 06นำมาตั้งนะครับ ก็ แปลกพิสดารอยู่นะครับก็ หน่วยบนบวก หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนได้เลขเด่นอะไรก็ อย่างเช่น1บวก8ได้9ก็ออก309นะครับก็กลายเป็นเลขเด่นไปนะครับเลข9ก็ดูนะครับก็เข้าไปคู่ชุดคู่ที่5ที่6นะครับ9009นะครับ ก็1บวก9 1บวก8ได้9นะครับจากนั้นก็9 0 1 2 3 4ต่อจาก4ก็เป็น5 6 7 8 9 0ก็จะเข้าทั้ง0990นะครับออกตัวกลับไปกลับมา คู่โต๊ดบนนะครับ เข้าทั้ง30แล้วก็09นะครับตำแหน่งที่5ที่6นะครับ ในงวดนี้ และในงวดล่าสุดก็ย้ายกลับมาคู่ที่3ที่4เหมือนเดิมแล้วนะครับ ส่วนคู่1คู่2ก็ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับส่วนมาก คู่โต๊ด3ตัวบนจะมาคู่ที่3ที่4หรือว่า5 6บ่อยมากนะครับ สำหรับใครที่อยากได้3ตัวบนก็ พิจารณาเอาคู่โต๊ดนี้ไปใช้นะครับ ในแต่ละแถวแต่ละหลักนะครับต่อไปก็นำ2 5 1 3 0 9 8 7นำมาตั้งก็เป็น5บวก9เท่ากับ14นะครับได้เลข4จากนั้นก็นับเพิ่มเป็น5 6 7 8 9ก็6ตัวเลขแล้วก็นับต่อจาก9ก็เป็น0 1 2 3 4 5ก็ออก5 9 3 5 2นะครับก็กลับมาเข้าคู่ที่3ที่4นะครับคู่โต๊ด52แล้วก็53มี53มี52นะครับในหลัก5นะครับ50 51 52 53 54 55ก็เข้าคู่โต๊ด52แล้วก็53นะครับคู่โต๊ด3ตัวบน2ตัวบนนะครับ ก็เป็นสูตรที่ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับก็เป็นครั้งที่34แล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในสูตรนี้ นะครับสูตรแรกก็น่าจะเป็น หลักแสนบวกหลักสิบบนนะครับต่อมาก็ย้าย จากหลักแสนมาเป็นหลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนนะครับประมาณนั้น ส่วนคู่ หลักหน่วยล่างหน่วยบนก็ไม่ได้ใช้นานนะครับก็ไม่รู้ว่าตรงนี้ก็ลืมแล้วนะครับจำไม่ได้แล้ว ต่อไปก็นำ5 9 3 5 2 2 0มาตั้งนะครับก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนเช่นเดิมก็เป็น5บวก2ได้7นะครับก็พิจารณาครับเลข7จากนั้นก็นับเพิ่มเป็น8 9 0 1 2นะครับต่อจาก2ก็เป็น3 4 5 6 7 8ก็ประกบคู่ก็จะได้7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8นะครับ ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ก็ทำเป็น ตัวเลขจุดโครงสร้างตัวเลขมาให้ได้รับชมเพื่อพิจารณาเอานะครับ สำหรับช่อง YouTube we พารวยก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิง สูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้น ซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกไรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ซึ่งผมก็มาบรรยายบรรตาบรรปู่ปัญญา บรรณาบรรอาให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับได้รับชม ในสูตร ต่างๆนะครับ ก็เข้ามาได้นะครับ ก็มีแนวทางให้ได้เลือกรับชม ในหลายสูตร ชื่นชอบสูตรไหนก็เลือกนำไปใช้ ถ้าไม่ชื่นชอบก็มองผ่านสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี เช่นเคยขอบคุณขอบใจที่เข้ามารับชมรับฟังสวัสดีครับ